สวัสดีค่ะหนึ่งกนกพรนะคะ วันนี้เลยหนึ่งจะมาหาน้องวีนัสนวนครนะคะ อาจจะได้ดูคลิปกันแล้วเบื้องต้นนะคะ วันนี้หนึ่งตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าหลังจากที่น้องเขาเริ่มเข้ามาทำงานกับหนึ่งเพียงแค่ระยะเวลาไม่ถึงเดือนนะคะ น้องเขาเริ่มมีรายได้แล้ว เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องนะคะ ว่าน้องเขาใช้เวลาในการทำงานนานแค่ไหนนะคะ ถึงมีรายได้ในเบื้องต้นเลยก้อนแรก น้องวีนัสคะเป็นไงบ้างทำงานนานยัง
ก็ยังไม่นานค่ะครึ่งเดือนนะคะ
แล้วตอนนี้ได้รายได้เท่าไหร่นะที่เห็นเปิดอวดให้ดูอยู่
ก็ได้1,150 บาทอ่ะ
โอ้ทำงานครึ่งเดือนเองอะนะ
ค่ะ
แล้วตอนแรกเราคุยกันว่าเงินอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะที่จะได้
720
อืม แล้วเงินก้อนแรกที่ได้มารู้สึกยังไงมั่งกับการทำงาน ต้องใช้เวลาการทำงานหนักไหม
ไม่หนักอะค่ะเพราะว่าทำงานไม่เกินชั่วโมงนึง ประมาณครึ่งชั่วโมง2 ชั่วโมงค่ะ
คือบอกก่อนนะคะว่าน้องมีนัทเขามีงานประจำอยู่แล้วอะค่ะ แต่น้องเขาแบ่งเวลามาทำงานตัวสื่อออนไลน์ตัวนี้ค่ะ เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งหลังจากเลิกงาน แล้วก็ตอนนี้ค่ะ น้องเขาเริ่มมีรายได้ในเบื้องต้นแล้ว ถ้าใครสนใจอยากทำงานสื่อออนไลน์นะคะ แถวย่านนวนครปทุมธานีหรือว่าแถวอยุธยานะคะ สามารถติดต่อน้องมีนัทได้เลยนะคะ